ภารกิจต่อไป
เฮ้ย
Delivery นี่ไงอยู่ใกล้ๆนี่ไง ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยรถนี้มันพาไปไหนวะ
ไม่รู้มันมันไปเรื่อยๆของมันอะ โอ้โหติดติด อย่าบอกนะว่าให้ขับฮอ <laughs> จะเสร็จไม่ได้ภารกิจวันนี้ เฮ้ยปาบมีกิ่งไม้ร่วงลงมาด้วยว่ะข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงนาย Factory Drop
เพราะว่าแล้ว
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวดูกันเด้อไปให้ drop ที่ไหน นู้นน่ะอีกร้อยกว่าเมตรน่ะ ต้องข้ามข้ามทะเลไปนะ
เอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวที่จะพึ่งเป็นอยู่ครับเป็นอยู่ครับเป็นอยู่ ปรับออกดิเดี๋ยวออก
มานี่เดี๋ยวถือกล่องฮะ
ออกดิเดี๋ยวเออถือไว้ถือกองไว้
ปล่อยเถอะปล่อยเถอะปล่อยดิ
ถือถือ
ปล่อย
แป๊บแป๊บนึงดิ โอเคเอาเข้าไป เข้าไปเข้าไป อ่าโอเค
ไปไปไป
มาเดี๋ยวเป็นผู้บัญชาการเอง
เอ้ยไปไปไป
อ่า
เรียบร้อยนอน
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยปาล์ม <laughs> มึงจับแน่นๆก็พอนะมึง
เล่นดีแล้วแหละ
<laughs> แล้วทำไมไม่ไปข้างหน้าวะ
สวด
เออดูเรือเลยนะมันกำลังกระดึบกระดึบไปอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ ถังถังระเบิดกู ก็ต้องว่ายน้ำไปใช่ไหมเนี่ย ชิบหายอะ
มีรถ มีรถอยู่ปะ
นี่นี่มันมีฮออยู่ใกล้อยู่ขับฮอไปเอาดีกว่า แม่งฮาวะ เดี๋ยวนะ ภารกิจฮอครับผม มาปาขึ้นมาแล้ว เกาะเกาะไว้เกาะไว้ เออ
บินมาดี
แบบหนึ่งเดี๋ยวมันกำลังปรับองศาอยู่ ก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้ ทำไมเครื่องบินมันเอียงวะ ไปไหนไปไหนมึงไปไหนอะ เฮ้ยไปพับพับ ชิบหายแล้ว
อยู่ในของ
ไปไปเอาของไปเอาของก่อนอยู่นี่อยู่นี่ ขำว่ะ ขำน้ำตาแตกเลยกู ปึ๊บ อ่ามาละ เราเราต้องเอาเราต้องเอาถังอะไปวางอยู่ตรง ตรงหลังเครื่องบินพอดีอะ
ไปขาอะไรติด
แป๊บนึงดิแป๊บนึงปรับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงขับเป็นใช่ไหม
เออขาอะไรติดมันออกมาได้
เออเออมึงอยู่งั้นแหละเอาไปเลย ไปเลยไปเลย เร่งเร่งเครื่อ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 ง
เยอะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
โอ้ย
บอกให้เร่งเครื่อง มาใหม่มาใหม่ ถ้าวิ่งแบบยอมแพ้
มันต้องบังคับสองคนนี่หรือว่าอะไร
เออว่ะไม่แน่ใจว่ะ เออหรือเปล่าวะ
อีกคนนึงเคลื่อนหนึ่งไหนอีกคนนึง
เดี๋ยว อีกคนนึงยกยกเครื่องใช่ไหม
โอ้ย
เออเออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดู อ่าอ่า
เฮ้ยอยู่บนฮอเนี่ย ตกมาหรอก
มานี่มานี่มานี่มาฮอนี่
ดูบนท้องฟ้าละ
อ่ะ เอาเลยเอาเลย จับไปถึงดิ แขนมึงสั้นอ่ะ
เออ
มาทางนี้ดิ เธอมิกเธอมิก เออไม่ไม่ใช่จับถัง จับปุ่มอ่ะเออลองโยกดิโยกได้ไหม เออ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวถือถังก็ถือคันโยกจับจับถังคันโยกดีกว่า
มันละเอียงใช่ไหมเนี่ย
เออได้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเค ไป เอออย่างงี้ไหม เออ เบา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 ช้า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  ปล่อยขึ้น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 
มาเอาหมุน หมุน
ไอ้ปลามึงอยู่ไหน <laughs> อยู่บนเขา ไอ้ปลากูบอกเอาเอารถไปส่งส่งถังก่อนเดี๋ยวมั้ง
<laughs>
โอเคโอเคเข้าแล้วเข้าแล้วเอาเอา โอเค
มาเดี๋ยวจับล็อกให้มา
จับถังก็จับรถจับถังก็ไอ้นี่ไว้ กับรถไว้
จับเลยมัน
จับรถไว้เออ จับรถจับรถไว้ดิเนี่ย
เขาแล้วจ่าเลย
ช้าช้าอยู่ เบาเบาเบา
เหี้ย
จับรถจับรถไว้จับรถไว้
ไปจำไม่ได้
เฮ้ย ยังไงฮอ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 
เมาโห้ยเงี้ยนะ
เอาไหมเอาไหมหรือว่าไง ไปดูก่อนไปดูก่อน
มันต้องจอดบนหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ปั๊บปั๊บนี่ไง นี่ไงเจอของอ่ะ นี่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 เอาเอาใส่นี่ไปเอาใส่นี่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  มาใส่นี่ใส่นี่ มาใส่นี่มาใส่นี่ อ่า เอาใส่ไว้ เกาะเกาะไว้ก็ได้เกาะ เกาะไว้เกาะไว้เออเกาะไว้โอเค เกาะไว้เกาะไว้ อ่า เกาะไว้นะเกาะไว้นะ
นะ
อ่าเกาะไว้เกาะไว้
โอ้โห
<laughs>
ไอเครื่องบินลำนั้นไง
เออ เกาะไว้เกาะไว้เออ
มีคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวขับรถให้ แจม <laughs> เอาใหม่ใหม่ล่วงล่วง อ่าโอเค
ขับไปก่อนค่อยขึ้น
เฮ้ยจำไม่แน่นดิ <laughs> ปรับไป
แล้วเครื่องบินมันด้วย มันไม่ถึงนะ
เกมคุย เกมคุยจริงเลย ถึงอยู่ถึงอยู่แป๊วแป๊วแป๊วถังมาแป๊วถังมา เออเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน เร็วดิเร็วดิ
ไป ขึ้นไปบนบันได
กลาง กลางบันไดดิกลางบันไดดิ
โอ้ไปอะไรดูแล้ว เอา มันเป็นอันนี้สับเลย
ไอ้ป่า ไอ้เหี้ยกูบินได้เลยเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ยาลูกเคนขึ้น
อ๋อมันปรับมันปรับความเร็วได้เว้ย โอ้โหอันนี้แรงสุดไปนายอันนี้แรงสุด เฮ้ยนายอันนี้แรงสุด อู้
ตาย
เออ เออแน่นๆก่อนแน่น
ไปเลย
เออ เออสวยสวยสวย ไปไปกดถังไปกดถังมาใหม่ อุ้ย ถังมาถังมา อ่าสวยสวย เออได้แหละจับตัวกูไว้จับตัวกูไว้ อยู่ยังอยู่ยัง
ไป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 
เออสวยสวย
โอ้ยมาแล้ว เอาไงให้ลงยังไง
ไป ฮะ
ให้ลงยังไง
ตอนตอนลงก็ปล่อยลงไง โรยโรยตัวลงอ่ะ
ไปบนหลังคาดิ จอด
เอาโรยปล่อยปล่อย
เฮ้ยจอด จอดบนหลังคา
ไอ้เลว ว่ากูเบาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยไปพาไปวะ
เอาใหม่เอาใหม่ จับยังจับยัง
ยัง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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใจเย็น อย่าพึ่งใจเย็น
ใจเย็นเลยขยับรถอยู่
ใจเย็น
จับยังจับยัง
ยัง
จับหัว <laughs> จับหัวไว้ดิ จับหัวจับหัวเออจับปีกกันแล้วเออเออโอเค
ไป
ไป เอ้ยปรับหนักข้างว่ะ
เดี๋ยวระเบิดไปจอดข้างบน เอาระเบิด
ไอ้เหี้ยเลยเลย
คุมไปก่อนคุมไปก่อน ไปไกล ไปไกลก่อน อู้ยยืดเปลี่ยนเลย
ไอ้เหี้ย ภารกิจอะไรเนี่ย <laughs> อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนภูเขา